บ้านหลังนี้แหละที่กูเห็นว่ามันมีไอ้นั่นน่ะไอ้พวกค้าปืนค้าของผิดกฎหมายเยอะรวมถึงยาเสพติดด้วยนะจับมันให้ได้รหัสลับของพวกมันนั่นก็คือควยไรสัตว์ ถ้ามันถามมันนะโอเค ก็ ฉันจะลองดูนะ หวังว่ามันจะไม่ฆ่าฉันก่อน คือว่าพี่พอจะมี ขายผมไหมที่นี่ไม่มีของแบบนั้นขายหรอกไอ้ตุดใส่หัวไปจะไปไหนก็ไป คือคือเดี๋ยวก่อนพี่ คุยอะไรสัตว์ <coughs> เอาล่ะ สนใจแบบไหนหวังผลในระยะไกลและก็ซุ่มโจมตี เอ็ม ยี่สิบสี่ ขนาดกำลังพอดีระยะหวังผลเจ็ดร้อยเมตรมีระบบ safety อย่างดีผมว่ามันเก่าไปขอที่ใหม่กว่านี้แล้วก็ไกลกว่านี้ได้ไหมสักครู่ เอ็ม บี ศูนย์สาม ระยะหวังผลหนึ่งกิโลเมตรตัวใหม่ล่าสุดกลไกเก้าสิบองศามัจจุราช หนึ่งเค สร้างความเสียหายมากที่สุด หักลำพ่อกำนันกูบอกเลยใครที่โดนกระบอกนี้ไปไม่เข้าโรงพยาบาลก็เข้าโรงเย็นกระทัดรัดใช้งานง่ายแบบกระบอกเล็กๆอะไรประมาณนี้ นี่ร้านขายปืนนะไม่ใช่เซเว่นที่ว่ามึงอยากจะได้อะไรมึงก็ต้องได้ ว่ากูหยอกเล่น มีดิที่นี่เรามีแน่นอนก๊อกสิบเจ็ดเจนสามระยะวางผลค่อนข้างที่จะสูงเหมาะมากต่อการพกพาฉันให้ฉายามันว่าเพื่อนสนิทการดูแลรักษาง่ายมาก ถ้าจะหากระบอกที่คู่ใจกระบอกนี้ ไม่ทำให้ผิดหวังระยะประชิดมีไหม มีดทหารอย่างดีรับคมมาโคตรพ่อโคตรแม่แห่งความคมบาลิซอง รับคมมาอย่างดีอาจจะมีปัญหาหน่อยนั่นก็คือมึงอาจจะต้องไปฝึกมันอีกสักนิดเพื่อที่ว่าจะควง เอาออกมาใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้ามึงใช้งานยังไม่ค่อยเป็นหรือควงยังไม่เป็นในสถานการณ์คับขันมึงอาจจะตายห่าก่อน โอเคพี่เดี๋ยวผมขอคิดดูก่อน แต่ผมเอาแน่ มึงเอายังเนี่ย
โหล
มึงไปนานแล้วนะเฮ้ย
มึงโทรมาทำไมตอนนี้
เมื่อไหร่จะจับมันได้เนี่ย
กูกำลังทำอยู่เออโอเคโอเค
ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยไงวะฮะมึงรีบบอกกูมาเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนนี้เนี่ยฮะ
เออกูรู้แล้ว
เอายังเนี่ย
เดี๋ยวกูเคลียร์เองนะ
มึงซื้อมึงดิวกับมันหรือยัง
เออยังไงเราก็ทำได้เว้ยเพื่อน
โอเคกูจะรอนะหวังว่ากูจะได้คำตอบเร็วๆนี้
ยังไงก็จับมันได้
โอเคครับพี่ผม มึงลืมอะไรไปเปล่าพ่อหนุ่มมึงเปิดลำโพงเฮ้ยพี่ชายมีอะไรคุยกันดิ